ภาพหายาก นายณภัทร แรกเกิดพร้อมหน้าพ่อแม่ ภาพครอบครัวที่หาชมยากของ นายณภัทร นักแสดงชื่อดังที่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาทั้งคุณแม่ หมูพิมพ์ผกา และคุณพ่อ นกสุรศักดิ์ อดีตนายแบบถูกเผยแพร่ผ่านนิตยสาร อนุทินคู่ชีวิตดารานักร้องปีที่ ยี่สิบเก้า ฉบับ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ปักษ์หลังวันที่ สิบหก มิถุนายน ถึง หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ภาพนี้ถ่ายเมื่อตอนที่น้องนายเพิ่งลืมตาดูโลกเมื่อ ยี่สิบแปด ปีที่แล้ว แม่หมู คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เข้มแข็ง ภาพนี้สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ เพราะแสดงให้เห็นถึงความรักและความผูกพันของครอบครัว เสียงสมบูรณ์แม้ว่าแม่หมูและพ่อของนายจะแยกทางกัน แต่แม่หมูก็สามารถเลี้ยงดูน้องนายมาอย่างดี จนเติบโตเป็นหนุ่มรูปหล่อและประสบความสำเร็จในวงการบันเทิง มุมมองของชาวเน็ต หลายคนสงสัยว่าทำไมภาพนี้ถึงเพิ่งถูกเผยแพร่ในตอนนี้บางคนเชื่อว่าอาจเป็นเพราะแม่หมู ต้องการให้ภาพนี้เป็นของขวัญวันเกิดของ น้องนาย หรืออาจจะเป็นเพราะต้องการสื่อสารบางอย่างกับแฟน ฮ่าฮ่า นายณภัทร ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น นายณภัทรเติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่น และมีคุณแม่ที่เข้มแข็ง เขาได้เรียนรู้และได้รับการปลูกฝังคุณค่าในชีวิตจากแม่หมู จนสามารถก้าวขึ้นมาเป็นพระเอกชื่อดังมีผลงานทั้งละครและภาพยนตร์มากมาย สรุป ภาพครอบครัวหายากของนายณภัทร เป็นภาพที่น่าประทับใจและสะท้อนให้เห็นถึงความรักและความผูกพันของครอบครัวแม้ว่าแม่หมู จะต้องเลี้ยงดูน้องนายด้วยตัวเองเพียงลำพัง แต่เธอก็สามารถเลี้ยงดูเขาให้เติบโตมาอย่างดีจนประสบความสำเร็จในชีวิต